เขาจะมาในบทเพลงอะไรนั้น ต้องรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เบนชั้นป .6 ครับ
ขอเชิญค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเบญกรวงเมือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงคนกล่อมโลกครับ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้อง ไห้ หลังเวที กล่อมโลกเดียวดาย ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลงเอ๋ยจงสาดส่อง สู่พระคงดวงดอนกล่อมสิ่งของ ทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไทยเทวันองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทาให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานฉิมพลี แล้วว่า น้ำทะเลทรายเปลี่ยว ช้าท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่ครบแทรกส3 นาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที หยุดโลกเอาไว้ สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที